สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่าน มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำนายดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ ในการทำนายดวงของชาวราศีสิงห์นี้นะคะ เป็นการทำนายภาพรวมเท่านั้น เราฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขออย่าได้หลงเชื่องมงายกัน อย่าให้ดวงมาเหนือชีวิตเรา ดวงดีไม่ดียังไงเราก็ต้องลงมือทำนะคะ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์นับได้ว่าเป็นหนึ่งในราศีที่หน้าตาดีนะคะ ระดับต้นๆเลยก็เรียกว่าได้ เป็นราศีธาตุไฟ ส่วนใหญ่โดดเด่นท่ามกลางแสงไฟ ใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับแสงไฟนะคะ ก็จะดี เป็นราศีที่มั่นคงนะคะ ระดับต้นๆของ สิบสอง ราศี คำว่ามั่นคงเนี่ยก็คือดวงเราเป็นยังไงเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วแต่ใครจะมั่นคงมากน้อย แล้วแต่ว่าใครจะเกิดช่วงวันไหนเวลาไหน ในเดือนกุมภาพันธ์ทั้งเดือนนี้นะคะ ดาวประจำตัวตกตำแหน่งอริ แปลว่ามีเรื่องให้ต้องแก้ไขนะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับหนี้สิน ทั้งเราเป็นหนี้เขาแล้วก็มีคนมากู้หนี้ยืมสินก็ได้นะคะ กลุ่มดาวหลายดวงไว้ชีวิตมันก็เลยจะดูวุ่นวายนะคะ เจอหลายสิ่ง เจอคนมากหน้าหลายตานะคะ เกี่ยวข้องกับงานค่อนข้างเยอะ หรือว่าอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเยอะ ได้ทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็อาจจะเจออะไรที่ยากๆ ค่อยไปเสริมชะตาเอานะคะ เพิ่มกำลังด้วยการเติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียนหลอดไฟนะคะเพื่อเสริมชะตาให้เราได้นะคะ ถ้าพบปะใครก็จะมักจะมีอุปสรรคไปหมด ติดขัดไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าหลัง สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ก็จะดีขึ้นนะคะ เรียกว่าอุปสรรคน้อยลงก็ว่าได้ แต่ก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับคนอื่นมากขึ้นนะคะ ด้านการเงินจะอยู่ในตำแหน่งของอรินะคะ ก็คืออย่าให้ใครมายืมเงินนะคะ มีโอกาสติดขัดมีคนมารบกวน รวมถึงตัวเราเองก็ใช้จ่ายเยอะด้วยนะคะ เราจะต้องใช้เงินในการแก้ปัญหาต่างๆ ดาวการเงินไม่ถือว่าแย่มากนะคะ ยังมีช่องทางให้ขยายตัวได้ แต่ยังไงก็ต้องผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะ อาจจะติดขัดระยะหนึ่ง ชาวราศีสิงห์ก็เซฟเงินไว้นิดนึงนะคะ ดาวการเงินไม่ถือว่าร้ายนะคะ ดาวคู่ครอง ดาวคู่ครองก็ไม่น่าห่วงนะคะ ใครมีคู่แล้วก็จะผูกพันกันมากขึ้น ไม่น่ากังวล เรื่องที่กังวลจะเป็นช่วงหลังเมษายนดีค่อยว่ากันอีกที แนะนำให้ชวนกันไปทำบุญเสริมบารมีร่วมกันนะคะ ส่วนคนโสดเป็นช่วงเวลาไม่ค่อยมีโชคเรื่องความรัก เจอใครหน้าใหม่เข้ามาก็ติดขัด มีแนวโน้มเจอคนเรื่องมากนะคะ แบบมากความเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดเจอลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือให้เลี่ยงไปก่อนเลย ด้านการงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเรื่องงานมากๆเลยนะคะ ทั้งปี หกสี่ เลย อย่างเช่นต้องย้ายที่ทำงาน ย้ายโต๊ะทำงาน ย้ายทีม อิทธิพลของดาวราหูนะคะ จะทำให้เหน็ดเหนื่อย ทำงานแล้วไม่ค่อยได้ผลในปีนี้เท่าที่ควรนะคะ เรียกได้ว่าทำดีเสมอตัว ยิ่งใครเกิดวันพุธกลางคืน วันจันทร์นะคะ ให้ไปไหว้พระราหูเสริมดวงชะตานะคะ ชาวราศีสิงห์เป็นช่วงการงาน เขาเรียกว่าเรื่อยๆเอื่อยๆนะคะ ใครที่จะย้ายงานก็จะเหมาะหน่อย การงานจะติดขัด มีปัญหากับคนรอบข้าง ใครทำธุรกิจก็จะมีการแข่งขันกันหนักมากนะคะ มาดึงลูกค้าเราไป ดึงการตลาดเราไป แม่ค้าออนไลน์ก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ ในช่วงเวลานี้ ในการทำนายดวงเป็นเพียงการทำนายภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้นนะคะ ส่วนใครจะดวงดีมากน้อยต้องขึ้นอยู่กับดาวจรของแต่ละท่านด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟัง หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ